ผู้หญิงคนนี้นะครับเธอเนี่ยเป็นโรคร้ายโรคหนึ่งนะที่มีชื่อว่าเชรูบิซึมนะครับซึ่งเป็นการเจริญเติบโตที่ผิดปกติของกะโหลกศีรษะของมนุษย์นะครับนั่นจึงทำให้ตั้งแต่ในวัยเด็กที่เธอเพิ่งเริ่มเป็นโรคนี้ตอน 4 ขวบเนี่ยเธอต้องได้รับการผ่าตัดอยู่หลายต่อหลายครั้งเลยนะครับจนกว่าจะเป็นเวอร์ชั่นปกติแบบนี้นะซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมันหนักกว่านี้นะครับนั่นจึงทำให้เธอเนี่ยพอโตขึ้นมานะครับได้ไปเข้าร่วมเป็นแกนนำในการรณรงค์ขององค์กรที่มีชื่อว่า Changing Face นะครับก็คือรวบรวมเหล่าพวกคนที่มีความผิดปกติทางรูปร่าง หรือว่ารูปใบหน้าแบบคล้ายกับเธอแบบนี้นะครับแล้วเธอก็เป็นตัวตั้งตัวตีในการรณรงค์ต่างๆนานานะเพื่อเรียกร้องสิทธิต่างๆ ให้ผู้คนเนี่ยหันมาให้เกียรติแล้วบุคคลที่มีความผิดปกติแบบนี้เหมือนกันนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าจากความผิดปกติของเธอเนี่ยมันก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะได้รับการยอมรับจากการที่มีความผิดปกติแบบนี้เหมือนกันนะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่วิกตอเรียไรส์คนนี้นะครับได้ทำเพื่อสังคมได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวถ้าเพื่อนๆที่คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้นะครับก็อย่าลืมร่วมกันพูดคุยกับไดมอนด์ได้ที่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จะลาไปถ้าเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดปุ่มหัวใจไว้กันด้วยที่สำคัญนะครับกดปุ่มติดตามจะได้ไม่พลาดเวลาที่น้ำมันลงคลิป EP ใหม่ๆแบบนี้นะครับ